ได้ครับเพราะอยู่ตำแหน่งล้ำหน้าเอาได้แล้วมีการสับเท้าหลอกสับเท้าหลอกเออเดี๋ยวเหอะสับเท้าหลอกให้เข้ามา
ยาวไปเอาเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาทั้งคนเอา เอา เอาสองตัวนี้
ยังไม่ออกครับยังไม่ออก
เล่นต่อไปนะครับถ้ากรรมการไม่เป่าให้ท่านเล่นต่อไปไม่ต้องไปหยุดนะครับถ้าหยุดนั้นมันเสียจังหวะนะครับเครื่องกำลังเดินนะครับเทศบาลนครไทยได้ลูกอยู่เทศบาล
เดี๋ยวเครื่องน็อก
เออเทศบาลนครไทยได้ลูกอยู่ลากไปลากไปลากไปในนครไทยลากลูกขึ้นไปลากลูกขึ้นไปนะครับเทศบาลนครไทยมองนิดนึงส่งไปให้เพื่อนเออเพื่อนส่งให้เพื่อนเทศบาลอ่าเอาเทศบาลนครไทยได้ลูก
ยี่สิบ เอาละให้แล้วสิบเก้าวิ่งผ่านผ่าน
อ่า อ่าสีแดงนครไทยสกัดลูกไว้ได้นะครับเออเอาเอาเอาได้อยู่อ่า
ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน เอาไหมจ่ายให้
อ่า อ่าง่าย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 เออ
บรรดาศักดิ์บรรดาศักดิ์งัดบอลขึ้นมากลางโคมาให้กับท่านเสน่ห์เสน่ห์ไปเอง
เออ อ่า
ไปได้ไปได้
ครับลูกนี้โอ้โห ไปเองอ่ะเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สะดุดท่านสะดุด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 
รถเบรกแตก
เออไม่เป็นไรครับเออก็พัก
รถเบรกแตก
สะดุดกันนิดๆหน่อยๆเป็นเรื่องปกติธรรมดานะกีฬาก็ต้องมีล้มลุกคลุกคลานไปตามสภาพของมันนะครับเอาแล้วครับเทศบาลนครไทยได้ลูกเอาฟาว
แม่ ล้ำหน้าครับอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าวิ่งลงมาเล่น
ล้ำหน้า นะครับเช็ค offside เช็ค offside ได้ดีมากนะครับไม่ล้ำหน้าไปทีมสีแดงนครไทยได้เตะขึ้นมานะครับตั้งเตะตั้งเตะนะครับกองหน้ากองหลังก็แล้วแต่ท่านดูเอาเอง สีแดงโยนมาครับโยนมาเล่นต่อ
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเล่นอะไรนะไอ้หมอนี่เดี๋ยวเหอะ
หมดเวลาการแข่งขันครับ
เออโอ้โห
เออ
ผลปรากฏว่าทีม เทศทีมสีแดง
อ่านักกีฬาสองทีมครับจับมือกันกลางสนามครับ
สีแดงชนะเทศบาลนครไทยไปสองประตูต่อหนึ่งครับผม
เทศบาลที่ยื่นใบกู้ไว้ที่ธนาคารออมสินให้ไปทำสัญญาในวันจันทร์นะครับ
ตอนนี้นักกีฬาเชิญกลางสนามนะครับ เชิญกลางสนามเข้าแถว เข้าแถวจับมือจับไม้กัน